มาถึงแล้วครับ มาถึงบ่อเร็ว มาถึงบ่อเร็วมาดูกันที่ว่าเชียรี เชียรีมีลูกรังให้ไหม <laughs> ให้ลูกรังอ่ะ ฮะ ฮะ โอ้พญาแถวว่าลูกรังล้วนๆลูกรังล้วนๆพญาแถวว่า ผสมขี้ดินดาด เย้ เทใส่นี่
ในบ้านในบ้าน
ผู้ใดละเลียนอยู่
ไปนั่นครับเหมือนไปอันขาด
โอ้ยถัดสองคันไปแถวไปใส่สัตว์
ไม่ใช่ก็อยู่ในบ้านนี่ละเรียนกันสามคัน
โอ้มารอสแตทอยู่ในหัน โอ้ย นึกว่ามีแต่ลูกล่างเว้ย ผมมีมองให้เกาเอาเลยเจ้
ในบ้านนี่เดียว เนี่ยอันนี้ก็มีคนสอบไปเลย
<laughs> ไปพี่โตมา เฮ็ดอีหยังอยู่เพิ่นว่าล้างรถ ไอ้นี่ก็เลยเพิ่นหันกล้องใส่เพิ่นไปนั่งเฝ้าตายบนรถเขาเลยว่าสิ <laughs> นั่งเฝ้ารถเกี่ยว
อ้ายเพิ่น
เออ ของง่ายเพิ่น โอ้นี่ครับ โอ้ยว่าจะมาเอาลูกล่างเลยอันนี้ โอ้มีแต่นี่ ลอกมานี่
ครับ
สุดนี่บ่
แม่แม่นเบิดเลย
โอ้ดึงไปชุดพุ่นเลย
แม่นในบ้านนี่แหละ
วันพาออกมาอยู่นะ
แม่ เอ้ยเขา นี่เนี่ยอะไร
<laughs> ออกไซวะนี่
หลายหมองไหนก็มาห่มกัน
โอ้
เนี่ยไหลออกมาห่มกัน แม่นอยู่
โอ้นี่มันออกนี่นี่ หัวใจมันนี่
ออกนี่
เนี่ย เห็นไหม
เห็นออกสิละมันออกหลายหมองหลายหลายหมองหลาย
เออมันไหลโฮมกันมานี่ พูนพูนพูนตัวหนึ่งโอลิงตัวนั้นโอลิงตัวใน
ไปทางไหนบ่ได้
ว่า
เนี่ย ไปทางไหนมันออกเลยตะกลางนี่นะออก
เอาบัดเวลาเฮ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 าสิถอดสายพวกนี้เฮาลื้อได้ลื้อตัวนี้ออกมาเลยเหรอ
เนี่ยครับ แต่ของสั้น อยู่ประมาณ ร้อยสองร้อยอยู่แล้วของสั้นไม่เอาเลย
โอ้ใครใคร
ไปมันก็ต้องไป
เข้าเจ้าบ่ทันได้คุยกันเด้
มันก็บอกแต่คนเฮือนบ่นะ
อืม พอได้อยู่มั้ง
เอาเอาเดี๋ยว
แม่นเก่าเอานะดินลูกล่างตอนนี้ พอได้อยู่ดอก มาแล้วเว้ยอีสมอีสมมหาภัยไปนอนเฝ้าโรงสีคืนนึงอะดิ <laughs> ได้เขาที่ให้เพิ่น เอาอยู่ว่าได้กินเอาเอาหิวเขาบ่แย่งแล้ว <laughs> โอ้ โอ้ใส่ยาง ปปีนี้ยางบ่โลนเลยเนาะ โอ้
เรื่องเสียหนึ่ง
ฮะเหลือเส้นทางในเส้นหนึ่งโอ้ยสำนักกะเรียนได้ จนลืมแล้วนั่น พ่อใหญ่แถวมาแล้วพ่อใหญ่แถว พ่อใหญ่สวัสดีครับ
เห็นเห็นตัว
เออ ฮะ เอาก็มาเอาลูกลังนี่เนาะ เอาพากันกินข้าวแล้วบ่นี่
ยัง
อ่ะ
อันอันนี้
ยังยักเที่ยว เอาพญาทัดขึ้นมาไปจอดขึ้นเขาเลย
เอามาไว้ที่ไหน
<laughs> ไปเอามาไหม เห็นจอดอยู่ในเห็นจอดอยู่ในโกดังเลย ฮะ
ลงไหนอยู่บ่
ได้ที่สวนเกี่ยวที่
เอาไปยัง
ไปมาเจ้าล่ะ
ว่าว่า
ผมก่อนยัง
เอาว่ามาเขาจะเรื่องเขาว่า
<laughs> ฮะ ว่าได้ไปแล่นใส่แล้วหัวก็เกี่ยวเขาแล้ว เออ หัวก็ล่างรถล่างล่าแล้วเมื่อวานดินี่ โอ้ว่าล่างมาได้คือเห็นมึงน่ะคือเห็นจอดอยู่ในโกดังเขาอยู่
อยู่ไสแต่เหิง
รถเจ้าแม่นรถเจ้าก็รถไป็
บ่เร วคนละขั้นตัวล่ะ
รถเด้
ยังอยู่สามขั้นอยู่
<laughs> นึกว่าไปจอดขึ้นเขา <laughs>
เออคือย่อยคักแกเบิดแล้วมัน
เออ
มันให้เล่นย่อยเบิดแล้ว
อาบบ่เด้ออาบบ่เด้อได้เกี่ยวแล้วยังทัด
มื้อนี้วะ
อืม
มื้อนี้ว่าแต่ได้ เก้าเที่ยว
โอ้โอ้ได้แล้วได้ค่าน้ำมันแล้วเนาะ
เออค่าน้ำมัน
เออ
ไปหาเหี้ย
ยังเขา
เว้นไหนหมามาเกี่ยวเขา
ปีนี้บ่ปานใดปีนี้ ปี
แล้วมันกูถามมึงสั้นยังวะไปไปถาม
บัว
เร็วเร็วซ้ำมานี่สิไปเล่นซอยขันบ่เล่นเอาลูกล่างเมื่อเด้อนี่ <laughs>
เขาได้ถามเขาอยู่ลูกร่างที่ร่าง้คู่กับเสา
โอ
แล้วคนว่า
ฮะเอาไว้เสียรีเก่าแล้วเก่าเอาแล้วเอาไปเททางเขาหน้าให้พ่อใหญ่เฒ่า
จักว่าได้เบิ่ง
เออเขาพ่อแย่เขาไม่ไปหรอกแม่เข้าไป
บ่
ย้ำเลย
ฮะมันสิไปได้ ครับมันขับแคบปั้นบ่เดียวนี่
<laughs> เราสิมาใส่ดิน
เราจะไปใส่ดิน
ฮะ ยักแล้วเอาลูกชายก็พอคุยกันดู
นี่ตามบอลมึงเศร้า โอเคนะเขาแล้วหัวตามเรื่องมึงเศร้าหา ว่าก็ล่าง
<laughs> โอ้อยู่ว่าล็อกเลยแล้วเนี่ย ตำดากันฮักใช่ เอออยู่ว่าล็อกไว้เออมันล็อกอยู่อยู่ดอก พอแล้วเอาสะดือมาเฮ็ดของใหม่ ของผมยังเปิดบ่ได้ โอ้ย ดึงมาไปเอา
ว่ากูก็ไปกูว่ากูไปเอาแตก
<laughs> เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณพี่น้อง เอฟ ซี ครับผมพอดีมีสายเขาครับ